ถ้าเกิดแบบไปเจอตามแบบตามที่น้องไปแข่งหรืองานอีเวนต์เงี้ยน้องจะก็จะน้องจะให้น้องเซ็นได้
มันไม่เข้า เดี๋ยวจะ
ยี่ห้าเจอที่ยูทา
ครับ ครับ
ได้เลยแม่ฝากซื้อซ่อมอะไรอันนี้อ่านไปแล้ว อยากเห็นอะไรอ่ะ
แม่เลือก เอาดอกไผ่
อยากเห็นอะไรเมื่อกี้อยากเห็นน้องเปาเบอร์แปดอาจจะจำไม่รู้ว่าคือใครอ่ะน้องเตน่ารักดูไม่เคยเบื่อดีมากเวลีกูดเวลีเวลใช่ที่หมอนทองไหมที่หมอนทองเท่านั้นจ้าที่หมอนทองน้องเตตอนดูหมอนทองแล้วคิดว่าพี่เตกับพี่หยองคือคนเดียวกันอ้าวก็คนเดียวกันนะไม่คนเดียวกันหรอพี่มีในสนามไหมเสื้อเสื้อแขนยาวเท่าไหร่ไม่มีแขนยาวแขนยาวไม่มีขายนะ
เดี๋ยวเราตะโกน
มีหรอ
มังนุษย์ยังไม่เห็นเลย
พรุ่งนี้แข่งกี่โมงสิบโมงตอนดูหมอนทองแล้วคิดว่าพี่เตอันนี้อ่านไปแล้วอีกแล้วบางนุชมาไหมคะ บางนุชไม่มาไหนว่าจะมาโคราชสรุป
อ่ะนี่นะคะ นี่นะคะ น้องเตเขาจะยืนอยู่กับน้องนาวเลยนะคะ แค่นี้ก็ฝันดีแล้วขอบคุณมากค่ะ ทั้งหมดนี้หอเดียวกัน ก็จะมีน้องๆที่เขากลับไปพักที่บ้านด้วยนะคะพี่ นี่นะคะ น้องน่าจะร้อยกว่าร้อยกว่าคนนะคะพี่ เออ หนูก็สงสารตัวเองเหมือนกันพี่
อ่ะทุกคนนี่เตนะไหนวะชูอ๋อนู่นเลย
โนดมองทะมองทะลุ
เออนั่นไงเนี่ยมึงมา
โชกุนอยู่
ไปเลยโอ้
มึงมาฝั่งตรงนี้มึงมา
ข้างในเลยสีฟ้าทุกคนเห็นยัง
เออเออ
ตรงนี้เนี่
นี่น้องเต
นี่
ยตรงเนี้ย
น้องนาว
ฉันเห็นละ
มึงจะเห็น
thank you
นี่เนี่ย
น้องไหมใช่น้อง
นี่ละนี่ละ เตรถไฟบ๊อบถูก
นี่ไง thank you
เตรถไฟบ๊อบแล้วเมื่อไหร่จะส่งให้ไซฟี่รถไฟบ๊อบบ้างล่ะ
เตน้องนาว you
เนี่ยมึงดูดิน่ะปัง
ตรงนั้นอะ
<laughs> เออ
มากเนี่ยเห็นปะ
มีใครอีกยังไงยังไง
แล้วนาวยกกางเกงไม่หยุด
ยังไง ทุกคนยังไง
ไม่เผลอตรงเนี้ย
ทุกคนมีน้อง
จบ
น้องมาใหม่โชกุน
หลัง
วาย
น่ารักมากบางนุชบางนุชอยู่ไหน
ปังเวอร์โชกุน
บางนุชน้องเตทำอะไรเอ่ย
มาแบ่งเบาเตละ
ที่ลูก
ใช่
คุณแม่
เจ็ดสี่ปีหน้าปังแน่เลยอ่ะเจ็ดสี่ปีหน้าทุกคนเตรียม
thank you
เตรียมลาหยุดเตรียมอะไรได้เลยนะ
จริง
เสื้อสี
แต่ว่า
ต้องไป
ฟ้าใช่
แต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนไปกดดันน้อง
เชียร์นะ
ใช่
นะ
หอตรงนั้นเด็กๆอยู่รวมกันหมดเลยเหรอ
ดีใช่ไหม
ไม่หมดนะมีหอข้างหน้าด้วย
อันนี้อยู่แค่บอลเนาะหรือว่ากีฬาอื่นไม่มีหรอ
ทุกคนเราแอบไปนั่งไหมทุกคนเอาไหม
มีแค่บอลเลย
เราแอบไปนั่งข้างหลัง
หรอเขาไม่ทำอะไรอื่นหรอ
อืม เขาไม่ทำอันอื่น
คานเลย
นี่บอกให้อาจารย์
คนไป
อาจารย์สกลทำวอลเลย์บอลให้หน่อย
หรือว่าเราโยนโทรศัพท์เข้าไปไหมเราโยนเข้าไปในตรงนั้นให้เขาถือโอเคไหม
เออบอกสิ เขาได้บอลให้หน่อย กระเทยก็
นี่จะ drop นี่จะลาออกจากงานมาเรียนใหม่
ทุกคนให้เราโยนโทรศัพท์เข้าไปไหม
มึงก็เกินอายุมึงเกินแล้วค่ะ
โยนหาน้องเต้เอาไหม
<laughs> เป็นรุ่นนี้ไงประชาชน
เห็นไหมแม่
อยากได้เสื้อเบอร์หกความลายเซ็นน้องต้องทำไงคะ
โยนโทรศัพท์เข้าไปเลยไหม ปาเข้าไป บอกฟังหน่อย
ตอนนี้ตอนนี้เสื้อ
ให้หยุดให้เรา
เสื้อหมดค่ะ
ตอนนี้เสื้อหมดนะไม่ไม่ได้หมดหรอกแต่ว่าเขาไปขายที่สนาม
ทุกคนใหญ่ๆนี่ก็มาตามหนูนะ เลยนะทุกคนมันมีอีกไหม
ใช่
ถ้าอยากได้ไปที่สนามปาจีนพรุ่งนี้มีขายแน่นอนจ้า
เลยนะเอาไว้เลย ทุกคนยังไงเราคุณแม่ส่งส่งหน่อย คานหลังไม่ได้หรอก
จองตั๋วข้ามปีใช่นี่ว่าปีหน้าเจ็ดสี่ปีหน้าน่าจะเปิดขายตั๋วนะ
ของขวัญมาทุกคนของขวัญมาเห็นไหม ทุกคนของขวัญมา
อยากได้เสื้อเบอร์หก
เดี๋ยวหนูเข้าไปใกล้ๆ
จริง
คุณแม่ไม่ได้เข้ามาไม่ได้
โค้ดออสต้องมาแล้วใช่โค้ดออส
มา
เอาเดี๋ยวเอาจริงไปอีดอก
โค้ดออสต้องเข้าละหมอนทอง
มันฟีเวอร์จริงนะเว้ย
อยู่แถวนั้นเลยกลุ่มกลุ่มกลุ่มนั้นกลุ่มน้องตรงน้องตีไปข้างหลัง
แอร์รับหิ้วไหม รับไปแล้วนะแต่ว่าปิดแล้วปิดรับแล้วเพราะว่า
เห็นไหม คุณแม่หนูนะส่งกุหลาบเวอร์
เพราะว่าเขาไปแล้ว
อ่ะ
เสื้อเขาไปขายที่สนามแล้วไม่รู้จะมาขายอีกวันไหน
เห็นว่า น่าจะกุหลาบเยอะขนาดนั้นหรอคุณแม่คุณแม่ยังไง
เฮ้ยเขาเรียกเด็กไปทำอะไรอ่ะเอ้ย
ยี่ห้ามาอยู่ที่ ยี่ห้าวันธรรมดา
เขามอบของให้เด็กเหรอ ดูดิ
เออจงทุกทุก
โอเลิศ
คืออะไรอ่ะ
ว้าย
พี่นุ๊กคืออะไรอ่ะอันนั้นอ่ะ
อ่าทุกคนทุนดอกกุหลาบให้หนูเวอร์
เอามาหอนดูก่อน
เห็นไหมล่ะ
ดอกกุหลาบกุหลาบดอก
เขาน่าจะแบ่งไปเป็นห้องห้องแน่เลยอะ
อ๋อ
แล้วก็เอาไปแบ่งกันเนาะ
อะไรอ่ะ
ก็ของที่แกให้อ่ะโอ้คนดูเก้าร้อยแล้ว
เออ
พี่เตไปไหมพี่เตไปนะสนามพรุ่งนี้ใช่ไหม มองผ่านทะลุเตนะไม่ได้ หยุดอยู่แค่สองคนนั้นแหละเออเลิศ ยี่ห้ามาไม่น่าจะได้ไปนะยี่ห้าวันธรรมดาวันทำงาน
ไม่ได้เลย
อ๋อวันที่ยี่ห้าต้องไปแข่งวอลเลย์ด้วย ทำอะไร
เอามึงไปนี่นี่ปะ
เออปัจจันตคาม
อาจารย์อะสู้ๆกันอีกเหรอ
<laughs> ไปโดนทุบที่หมอนทองหมดเลยเหรอคะใช่ที่หมอนทองหมดเลยนะ เขาทำอะไรกันเขากำลังเลิกกองเราเล่นเขากำลังเลิกซ้อมแล้วเขาก็
เขาบีฟ
นี่ไงน้องนุชใช่ไหม
แจก ของกินน้องๆที่
เนี่ยคนเบอร์แปดนะมึงดูมึงนุชน้อง
เอฟ ซี เอามาให้ support นะ
นุชแก้วตาน้อง
พี่คะอยากดู
จริง
น้องเต
หน้าพี่
น้อง
พี่พี่ตีคือใครอะ
ใครอะ
หน้าพี่เหรอ
อะไรเว้ย
ถ้าดูหน้าพี่เราจะมีมันนี่ไหมหรือว่าจะมีของ
สักการะ
เออ
ขวัญอะไรไหม
ขอไปนี่หน่อยได้ไหมปาวานเดี๋ยวเปิดเลย
<laughs> ขอเป็นปาวานอยากร้องเพลง
นั่งสมาธิไหมทุกคน
จริง
โตหรือเตทุกคนพิมพ์ไม่ถูกหน่อยนะเราอ่านงง
รอเล่นนะคุณแม่ ถ้านั่งรอแล้วนั่งพักอ่าข้างบน
นี่ไงเขาแบ่งเป็นห้องห้องหรือเปล่าวะ
เอาบนเรียก
ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคนที่เข้ามาดูอะ
มึงแต่มัน
ใช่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 ไหม
แต่ก็ไม่น่าจะใช่ห้องปะ
ไม่ใช่ไหม
นี่ว่าเขาน่าจะแค่แบ่งเป็นห้อง
น้องนุชไหมน้องนุชไหม
เป็นห้องนอนอะ
น้องนุชไหมหรืออ้วน อ้วนหรือเปล่า
เพราะว่า
ดูดิดูทุกคนเห็นไหมทุกคน
มันจะได้ทั่วถึงไง
ใช่เพราะฉันก็บอกเขาแล้วว่าไม่จำเป็นต้องให้กลุ่มนั้น
เห็นไหม ใคร ดูตาไม่ดีหรอกทุกคน
เออ
ใครอ้วนช่วย
ให้แบบแบ่งแบ่งกันไปเลย
แล้วเมื่อวานอะเมื่อวานนี่ฝาก
เห็นไหมให้เข้าไปใน
ใช่ปะแล้วน้องอะมันไม่อยู่กัน
ตา ตาแบบ
เออ
แล้วฝาก
ตาแบบ
อาจารย์ให้อะแล้ว
ตาแบบกด
พออาจารย์วางปุ๊บอาจารย์กินเลย
มองตรงทะลุแบบ
เออ
อาจารย์น่าจะหิว
ใช่ไหมน้องทุกคน
<laughs> น้องเต้นั่งหลังสุดไหมใช่น้องเต้แก๊งแก๊งตัวพ่อนั่งหลังสุดนะ
น่าจะน้องนุช อ่ะอันนี้น้องอะไร น้องอะไรอันนี้น้องที่กิน
จริง
แก๊งตัวพ่อแก๊งน่ารัก
เยอะน้องอะไร น้องอะไรกินเยอะ บีไม่รู้น้อง
นี่เคยไหมคืออะไร
หนูเจอน้องทุกคนเราทุก
อยากเห็นน้องซีเบอร์ยี่สิบเอ็ดน้องซีเอาจริงๆป่ะนี่ยังรู้จัก นักกีฬาไม่ครบทุกคนเลย
ถ้าน้องกล้อง คือน้อง
ถึงแม้จะมาทุกวันก็ตาม
ถ้าน้องเต้เบอร์
แต่น้องแตงก็น้องแตงก็หล่อนะ
ตำนานรถไฟบ๊อบใช่
นี่นี่นี่น้องนุชน้องเต้น้องนาว
อยากเห็นน้องซี
น้องแตงเบอร์ห้าปะหรือเบอร์อะไร
น้องแตง
ที่แบบว่าแบบ
น้องแตงเบอร์สิบสี่
เออผิวเข้มๆอ่ะ
อ้าวผิวน้องแตงขาวนะ
ไอ้ยคนใครอ่ะอีกคนอ่ะหรือว่า
ผิวเข้มเหรอ
อันนี้ใครเอ่ย
ก็เบอร์ห้านี่ไงซีเอ้ย
เออ
ชื่ออะไรนะกัปตันอะ
พีกเหรอ พีกเหรอ
ไม่รู้อะ
นาวอ่ะ
ไม่ใช่
น้องเต้น่ารัก
เด็กใหม่มาร่วมซ้อมน่าจะซ้อมแล้วนะ
ผักบุ้งมี
โชกุนน่าจะซ้อมแล้ววันนี้
อาจารย์ผักบุ้งอยู่
ใช่ใช่
ทำอะไรกันคะ
ผักบุ้งไลฟ์สดอยู่
นั่งดูน้องค่ะ
เตรียมเจอ
เนี่ยมึงเห็นไหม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 
นักบอลเอาเวลาที่ไหนไปเรียน
สนุกสนานดีกว่าครับก็
มึงดูรถมึงดูรถ
ไปซักเสื้อผ้ากันนะ
ไปช่วยกันเชียร์
ไม่แน่ใจ
มึงดู
ช่วยกันเป็น
นะ
รถอีพี่รถอีพี่เห็นไหม
กำลังใจให้น้อง
เออ
อีพี่รถอะตัวดี
ทำกันตอน
เออ
เลยเห็นปะ
พูดเรื่องมันนวมแล้วทุกคนเหมือนว่าจะ
เออ
มึงคือแบบ
เลิกแล้ว ให้น้องๆไปเข้านอนละ
น้องน่าจะมีแม่บ้านซักเสื้อหรือเปล่า
น้องดูแลหนูจ้า
ไม่รู้ว่าน้องซักกันเองไหม
มึงอยู่กับหนูไหม
อันนี้เราไม่ค่อยรู้นะ
ใช่
เบอร์ห้าน้องซีค่ะเขาบอกว่าเบอร์ห้าคือน้องซีน้องซีคือกัปตัน
ไม่หนูเหนื่อย
อ๋อน้องป้อมเหรอ
น้องป้อมเบอร์สิบ
เราโยนโทรศัพท์ไหมโยนทิ้งไหม
ที่ผิวเข้มป้าน้องป้อมอ่ะ
โยนไหม
น้องป้อมตัวอวบ
ไม่ กูจะโยนโทรศัพท์ทิ้งละมันเหนื่อย
แล้วคนไหนวะผิวเข้ม
คือนิ้วหนูล็อก
ผิวเข้มก็น้องซีไง
นิ้วหนูอยู่อย่างเงี้ยทุกคนนิ้วอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนิ้วอยู่อย่างงี้ละ
ไม่ซีคือเห็นแล้วเห็นหมดแล้วมันจะมีอีกคนหนึ่ง
เออ
ขยับไม่ได้
ที่หน้าคล้ายๆพีคเลย
นี่ไงมึง
ฉันยังไม่รู้จักพีคเลยอุ้ยน้องเตหันมาเมื่อกี้เลิศ
เห็นไหมอยากไปนะ มีพี่มาชวนอยู่ ได้ได้ทำที่หมอนทอง
อยากเจอเตนี่แหละเตเบอร์หกเบอร์ห้านาวเอ้ยไม่ใช่
อัน อ่าใกล้ๆนะไม่ไม่
เบอร์ห้าซี
ไม่ใช่คนหมอนทองแบบ
พรุ่งนี้ไปกี่โมง
จะขึ้นมาเป็นหมอน
ไม่รู้ไม่แน่ใจนะว่าน้องๆไปกี่โมงแต่พรุ่งนี้นี่ไม่ได้ไปนะ
ออกจะดูไกลๆหรอมันเล่นมันเลยอยู่ที่หมอน
บางนุชเหรอผิวเข้ม
อ่ะคุณพี่
ไม่ใช่
คุณพองฟัน
อ่าไม่ใช่
เออไม่เป็นไรฉันไปหาฉันเองฉันน่าจะช้า
ขาตั้งกล้องต้องเข้าแล้ว อ่ะมาคุณพี่จะอยู่ไปขา
เอ้
อุ๊ยอุ๊ย
ตั้งกล้องไหม
ยเขาเขา
ชีเข้าห้องกันละ
โอเคก็ไปหลับไปนอนกันได้แล้วป่ะหนึ่งจุดหนึ่งคนน่ะ
อยากเจอพี่เตใช่นี่ก็อยากเจอเตเหมือนกันวันนี้เพราะ
เข้าไปเลย พี่เป้ไหมทำใจ
หนึ่งจุดหนึ่งค่ะไปนอนได้
ว่าอยากได้ลายเซ็น
ขาตั้งกล้อง
แล้วป่ะ
อยากได้ลายเซ็นเตกับนาวอ่ะแล้ววันนี้นี่จะกลับบ้าน
ให้ทำอะไรทำหมด ภารดาทำหมด
เขาปล่อยแล้วค่ะ
ได้เลย
คือคือแฟนคลับอยากให้ทำอะไรทำหมด
เบอร์แปดบางนุชไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ไปนั่งที่ร้านค้า
อ่ะยุงกัดเบานะ
รอน้องไปกิน
กูขอให้เขาไม่ไม่ให้
เขาแจกอะไร
เขาแจกของ
คน
เขาจะของกิน
อ่ะทุกคนยุงกัดเวอร์อ่ะโดดนั่งกินกลางสนามไปเลยโลดฟิล์ม
คนน้อง
เลิศเลิศ
กีฬาสี
นี่
เดี๋ยว
น้องเตน้องนาว
เดี๋ยวเจ๊เอายากันยุงมา
แข่งเหรอคะ
คนดูมีใคร
สปอนดิเจ๊มียากันยุง
พรุ่งนี้แข่งนะโรงเรียนฉันจะเตะ
แกงนี้แกงนี้เลย
พรุ่งนี้น้องๆมาสยามกี่คนคะไม่แน่ใจนะ
เดี๋ยวเจ๊เอายากันยุงมาสปอนเลย ยุงกัดกันใช่ไหม
แกงเลยมา
นี่น้องโชกุนใครอยากเห็นน้องโชกุน
พี่มา พี่มาไหนวะ
นี่เลย
ยุงกัดกันใช่ไหมหรือว่าซื้อยากันยุงมาให้
เออคือ โชกุน กางเกงดำเสื้อสีเขียวบอลกดมาคุณแม่
โรงเรียนชายล้วนไหมคะ
น้องป้อม
ไม่ใช่โรงเรียนชายล้วนนะ
ไม่ดอกอ่ะคุณแม่แกงนี้หมด
เป็นโรงเรียนสหนะ
ฟิลเข้าค่ายลูกเสือถูก
คุณแม่โซเวียแม่โซเวียถูกไหมแกงนี้แม่
ใช่น้องจับกลุ่มนั่งกินกันน่ารักว่ะ
นี่น้องโชกุนนะน้องโชกุนน้องโชกุน
เลยคุณแม่น้ำฝน ได้แล้วคุณแม่แกงนี้ไหม
โชกุนปังเวอร์
นั่นไงนั่นน่ะ
โชกุนปังเวอร์
แกงนี้คือแกงอะนี่รถมาแกง
น้องน้องเพิ่งมานะ
ใช่โชกุนคือน้องที่เข้ามาใหม่นะที่มาจากเซนต์หลุยส์ฉะเชิงเทรานะ
คุณน้อยจะกลับ
เตรียมรอดูน้องปังๆได้เลย
อ่ะทุกคน thank you so much thank you
หน้าตาน้องคือปังละยืนหนึ่งตอนนี้
น้องเอน้อง ทุกคน
ในรุ่น
ส่วนฝีมือเรามารอดูกัน
เขาแต่งตามรุ่นเปล่าวะมึง
น้องป้อมไม่เบอร์เบอร์อะไรนะ
แบบตาม
อะไร
แต่เขาบอกว่าน้องน้องคือ
น้องป้อมอยู่ไหน
ฝีมือยอดเยี่ยมอยู่แล้วใช่ปะ
เออเดี๋ยวฉัน
น่าจะเป็นตัวท็อปเซนต์หลุย
เตรียมตัวฉัน
โชกุนมีเพื่อนไหมเนาะมีอยู่นะน้องมีความสุขยิ้มแป้นเวอร์
ป้อมไม่เบอร์แปด
เดี๋ยวฉันจับเซนเลย
ใช่ไหม ที่เป็นโกเหมือนเลย
เซ็นเลยนะ
ใครจบไปเดี๋ยวฉันต่อเลย
นี่น้องป้อมไม่เบอร์แปดใช่ไหม
ฮะ
นี่อยากกิน เค เอฟ ซี อยู่แบบเป็นกลุ่ม ผู้หญิงเสื้อสีขาวอยู่ตรงไหนเอ่ย
นี่ feel กีฬาสีเลยล่ะ
ทุกคน
อุ้ยน้องกินไก่ วันนี้น้องกินไก่
อ๋อแกงนี้คุณแม่แกงนี้เป็นแกงอะไรเนี่ยคุณแม่
วันนี้น้องได้กินเค เอฟ ซี จากจากแม่แม่สปอนเซอร์ เอฟ ซี
อ๋อ เค เอฟ ซี เหรอ
ใช่
นี่มีคนสปอน เค เอฟ ซี ให้น้องๆนะน้องๆจำกินกินเวอร์ทุกคน
นี่ส่วนแก๊งนี้แก๊งนี้ทำอะไรเอ่ย
ใจ คุณโยนมาตรงนี้บ้างตรงนี้พร้อมกินเวอร์หมด
อย่าค่ะแล้วเงินฉัน
คุณโยนมาไหม
อ่ะวันนี้ร้านบางซอน
ถึงเหรอคะ
แม่
ปิดได้เลยน้องกินข้าวแหละ
โยนมา น้องมีอะไร ทุกคนทุกคนน้องโยนมาไหมโยนมา อ่ะยังไงยังไง
อ๋อ
เขารับเสื้ออะไรกันอ่ะ
ตัดเสื้อไปแข่งพรุ่งนี้หรือเปล่า
จริงป่ะ
ชุดเนี่ยคือเปลี่ยน
ไอ้นี่เป้า
คือรอบละชุดเลยเหรอ
ชุดวอร์มปะ
เออไม่รู้อ่ะ
รอไก่ดิบใช่ไหมน้องมา
สีเขียวปะ
อ่ะโยนมาตรงนี้บ้างโยนเค
ถ้าชุดวอร์มสีเขียวอ่ะมันมีสปอนชุดนี้อยู่
เอฟซี มาตรงนี้บ้าง ทุกคน
อ๋อ
แบบว่า
โยนมา โยนมา
คืออันนี้คือกลุ่มน้องกลุ่มเนี้ยมันคือเซตเดียวกันใช่ปะ
คุณเอาไปกินเค เอฟซีไหมพวกไหนทุกคน
อืม
เบอร์หก
มันแบบเซตเดียวกันตัวจริงกับตัวสำรองที่แบบนั่งอัดกันไปใช่ปะ
หลังจะชื่นใจใช่ไหมคุณแม่ คุณแม่คุณแม่โบ
อ่า
บอกว่าเซตเนี้ยน่าจะได้เนี่ย
ใช่ไหม คุณแม่โบเบอร์หกหลังจะ
เสื้อผ้าที่แบบมันเป็น
หลังจะชื่นใจใช่ไหม
ธีมเดียวกันอะ
อ่า
ทุกคน
ก็เสื้อผ้าทีมมาแหละ
ใช่เสื้อผ้าทีม
เขาเป็นระเบียบ
เออ เลิศ
ใช่เป็นระเบียบทุกคน
แต่อนาคตเดี๋ยวฉันกะว่าเดี๋ยวมีอีกบริษัทหนึ่งที่มา collab กับฉัน
คือดุเหมือนกันแบบอยู่ต้องอยู่ในระเบียบ
เออ
เมื่อวานเขามาแต่เขาไม่เจอน้องแต่บริษัทนั้น
แบบ ที่คนดูต้องโชกุนต้องโชกุนต้องโช
น้องเคยเห็นยาดม
คนเจอสาว
น้องเกลปะ
น่ารักไหม
อ่า
อ่ะ
ฉันขอไม่พูดแล้วกันฉันพูดแค่นั้นพอแล้วไป
เจอหนึ่งสองคน
อ่า
หากันเอาเอง
ตี ตี
เดี๋ยวเจออันนั้นได้
ทุกคน
แรงม
เลย
ทุกคนเอามือตี
าก
ออกไปทุกคน
เอามาให้ฉันบ้างเหอะ
อีดอกแพงมากนะห้าร้อยอ่ะ
ตีมันเอาตีกันแบบตบมัน
ยาดมอะไร
ทุกคนดู
มึงดูนี่นะ
คุณนะ ทุกคนดู
กู search หามาเมื่อวานว่าเขาคือใครชีคือใคร who is she
น้องโชกุน น้องโชกุนน่ารัก น้องโชกุนน่ารักมาก
อีดอกเดี๋ยวมึงดูนะ
สูงยาวมากทุกคน สูงยาวมากคือ
มึงดูนี่
สรีระทุกอย่างดีเลยอะทุกคน
ราคา
ปาด
เนี่ย
ยาดมอะไรอ่ะ
เราก่อนทางใช่ไหมขึ้นเมืองทุกคนขึ้นเมือง
จงเจริญ
ไปไปไปแกงนี้แกงนี้
มึงพูดดังทำไมอ่ะ
อ้าวพูดจบ
คนไหนแกงยายกรุ๊ป
จบ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่มีอะไรเลย
มึงดูนี่อ่ะ
แกงกินไก่ไปทุกคน
แล้วเขายิงอ่ะอันเนี้ยเขาเก่งมากนะมึงคือเขายิง ad แบบเห็นมึงดูว่าใครดม
อ่ะน้องมาแล้วแกงนี้น้องมา น้องมาน้องตี
อืม
คนที่มาแบบ
ปังเวอร์
ที่เข้ามาทุกคนจริงเหรอแม่ เอา ไว้เอ้าจริงไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูปักเลยนะแม่โลดฟรีฟรี
พี่ทำ
ฟรีฟรี
คลิปนี้พามาดูน้องๆหมอนทองซ้อมฟุตบอลนะคะ รวมแบบหมดเลยเยอะมากๆทุกคนร้อยกว่าคนนะคะ มีทั้งชุดเล็กชุดใหญ่นะคะ